ว่าก็ถือว่าพูดไปตามเรื่องไปดูไปตามเรื่องไปแต่ญาติโยมที่ที่บางคนและพระคุณเจ้าบางรูปเนี่ยจะสังเกตได้จิตใจเราจะจะเย็นขึ้นชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำจากการสวดมนต์บทสวดมนต์ทำให้จิตใจเราเย็น การฟังธรรมะ ทำให้จิตใจเราใสสะอาด ให้มีปัญญาเพราะนั้น การที่เราสวดมนต์ก็ดี หรือว่าการที่เราได้นั่งสมาธิฟังธรรมตรงนี้ก็ดี มันทำให้เราได้ประโยชน์ จากการมาตรงนี้มีใจเย็นลงเย็นลงเย็นลงเป็นผู้ที่สุขุมรอบคอบมากขึ้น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  ไปเรื่อยๆเมื่อจิตใจเราเย็น มีความสุขุมชุ่มฉ่ำขึ้นภายในจิตใจ เราก็จะเป็นผู้ที่มีสติ มีสติ มีสัมปชัญญะอยู่กับตัวเสมอไม่ค่อยจะเผลอไผลทำงานการอะไรก็ดูประณีตทำงานการอะไรก็ดูรอบคอบเหมือนนายช่างที่เขาฝีมือดีเนี่ยตามจริงกับฝีมือเหมือนเหมือนกับพวกเรา มีสองมือเหมือนกันสิบนิ้วเหมือนกันนิ้วมือเหมือนกันมีหนึ่งสมองเหมือนกันแต่ถึงเวลาลงมือทำงานเลื่อยไม้ก็ดีอะไรก็ดีเลื่อยไม้ก็ตัดไม้ให้มันตรงเส้นคนที่ฝีมือเขาดีนี่คือเขามีสมาธิดี สมาธิของเขาแน่วแน่มองดูเส้นให้มันตรง ให้มันดีจะตั้งเสาก็ดู ระดับน้ำให้มันเรียบร้อยวางเส้นวางเอ็นดีๆมันแสดงว่าเขามีสติ สมาธิมันจึงเกิดเมื่อมีสติสมาธิมันเกิดปุ๊บจะทำอะไรมันก็มันก็ใจเย็นทำได้เร็วแต่ว่าใจเย็น ผิดกับคนที่ไม่ค่อยได้ได้สวดมนต์เจริญภาวนาถ้าเกิดจะเทียบกับนายช่างก็คือนายช่างที่ฝีมือไม่ค่อยดี เพราะว่าอะไรไม่ค่อยดีรีบ ประมาท รีบร้อนถึงเวลาตัดตัดชึบมาเลยถึงเวลาตะปูตีตีป่งป่งป่งไปคดงอไปไม่ได้ตั้งหลักให้มันดีเพราะว่ารีบมีความประมาทเนี่ยคิดว่าทำแล้วพอแล้วแล้วไป งานมันก็เลยออกมาไม่ดีระหว่างคนที่ที่มีธรรมะอยู่ในใจคนใจเย็นกับคนใจร้อน ผลงานมันออกมามันก็ไม่เหมือนกันเพราะนั้น บรรดาญาติโยมทั้งหลายมาในที่นี้ทุกคนทุกท่านมาเหมือนกัน มาที่เดียวกัน แต่ได้ไม่เหมือนกัน เห็นไม่เหมือนกันอันนี้ต้องย้ำพูดอยู่บ่อยครั้ง มาที่นี่ศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดใหม่หนองยางสุทธิมังคลารามตรงนี้ ได้เหมือนได้ไม่เหมือนกัน เห็นไม่เหมือนกันต่างคนต่างเห็นต่างคนต่างได้แล้วแต่ใครจะขวนขวายบางคนมาใหม่ๆจิตใจยังมีอคติอยู่ยังมีความรุ่มร้อนอยู่โอ้พระสวดมนต์ช้าแท้โอ้พระสวดเยอะจังโอ้เทศเยอะจังดูนาฬิกาโอ้สองทุ่มแล้วยังไม่เลิกเลยโอ้ยฝนตกแล้วยังไม่หยุดเทศเลยฝนตกแล้วยังไม่ยังไม่พักเลยโอ้ปวดเมื่อยจังยังมีอคติอยู่ในใจอยู่ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ เพราะฉะนั้นเรามาตัวนี้ซักฟอกตัวนี้คืออะไรที่อาตมาบอกว่าซักฟอกจิตใจตัวนี้จุดเริ่มต้นเลยที่ปีนี้ทั้งปีพูดไม่ค่อยได้พูดธรรมะอะไรลึกซึ้งมากมายพูดธรรมะที่เป็นเปลือกแต่มันเป็นมันเป็นแก่นสาร พูดธรรมะที่มันเป็นแก่นสารเจาะเปลือกเข้าไปเอาหลักการมาพูดไม่ต้องไปพูด ในเรื่องที่เป็นปลีกย่อยเอาหัวใจขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงถ่ายทอดเอาไว้ในธรรมะมาพูดให้บรรดาญาติโยมฟัง ได้ได้ประพฤติปฏิบัติได้ถูกต้องคือตัวมิจฉาทิฏฐิที่มันต้องตัดออก มิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดความเข้าใจผิดมันถูกชโลมถูกพอกด้วยโมหะ คือความหลงมีอวิชชาคือความโง่เขลา ครอบงำอยู่ตัวนี้เป็นกิเลสตัวหนาเป็นตัณหาตัวยามยาม ที่พอกพูนจิตใจเราเพราะนั้นเราต้องมาซักฟอกมาสะอาดมาทำให้มันสะอาดบางคนมาวัดนี่ที่อาตมาพูดบ่อยๆมาวัดแต่ไม่ชอบฟังเทศน์ มาวัด แต่ไม่ชอบมารับศีล มาวัดแต่ไม่ชอบมาสวดมนต์เจริญภาวนา มาวัดแต่ยังมีความตระหนี่ถี่เหนียวยังขี้เหนียวอยู่ไม่อยากให้ทาน อาตมาก็เลยงงว่าสรุปแล้ว เรามาวัดเพื่ออะไร เทศก็ไม่อยากฟังสมาธิก็ไม่อยากนั่งทานก็ไม่อยากให้ศีลก็ไม่อยากรักษา ก็มาพอได้มา พอมาพอได้มาเสร็จปุ๊บมันก็ทำให้ ก็เรียกว่ามาพอแล้วๆไปเพราะว่าขึ้นชื่อว่ามาวัดก็นี่ดีมาวัดทำบุญให้พ่อไม่ได้ทำหรอกบางทีเขาบอกกรวดน้ำเนอะให้ปู่ย่าตายายกรวดไป แล้วไปรับพรก็รับพอไปนั่นแหละพนมมือไหว้แต่ก็ไม่ได้มีจิตใจ เมื่อจิตใจมันไม่ส่งถึง สิ่งที่เราคาดหมายเขาบอกทำบุญอธิษฐานทำทานปรารถนา แต่จิตใจไม่ได้อธิษฐานไม่ได้ปรารถนามาพอแล้วแล้วที่ว่านี่ทำบุญก็ทำพอแล้วแล้วกรวดน้ำก็กรวดพอได้เทหยาดลงไปไม่ได้คิดอะไรสักนิด ไม่ได้นึกถึงปู่ย่าตายายไม่ได้นึกถึงบรรพบุรุษบุพการี ก็ไปไม่ถึงเพราะเรื่องศาสนานั้นเป็นเรื่องของจิตใจ ในเรื่องการเจริญภาวนาตัวนี้ก็จึงพูดแต่เรื่องจิตใจไม่ได้พูดเรื่องทานมากเท่าไหร่อาจารย์จะสังเกตว่าแต่ก่อนญาติโยมมาญาติโยมจะชอบเอาเงินใส่ตู้บริจาคอาตมาไม่ต้องใส่ รอใส่วันพระ มาทุกวันใส่ทุกวันมาทุกวันใส่ทุกวันนี่มันไม่ดีหรอก ไม่ดีตรงไหนล่ะดีอยู่ที่เราได้บุญให้ทานนั้นดีแต่มันไม่ดีตรงที่ญาติโยมเมื่อญาติโยมมีตังค์มันก็ดีไปวันไหนญาติโยมไม่มีตังค์โยมจะไม่อยากมาทีนี้โอ้ไม่มีตังค์ไม่ไปสวดมนต์แล้วก็เดี๋ยวไม่มีเงินไปใส่ตู้บริจาค ก็ทำให้จิตใจเราไม่อยากมาอีกมีความขุ่นข้องหมองใจอยู่ในใจทำไมจึงว่ายังไม่ต้องใส่ รอใส่วันพระสะสมไว้ใครอยากใส่วันพระละร้อยก็ใส่ไป ไม่เป็นไรแต่มาทำสวดมนต์ตรงนี้นี่มุ่งเน้นให้ญาติโยม ทำ โดยที่ไม่ต้องเสียเงิน กิจกรรมตรงนี้ที่อาตมาพยายามรักษาไว้ ที่พยายามโดยรักษาโดยได้รับกำลังใจจากคุณพ่อนายกที่มาให้กำลังใจทุกๆวันพอญาติโยมทุกคนเห็นพ่อนายกมาญาติโยมก็มาเพราะว่าพ่อมาเราไม่มาก็ไม่ได้เมื่อเรามามาได้มาฟังบ้างอะไรบ้างเออเราก็มาก็ถือว่าเอ่อให้ญาติโยมรู้ว่าไอ้ ไอ้ไอ้คำว่าบุญกุศลที่มันมีความยิ่งใหญ่เนี่ย มันไม่ต้องเสียตังค์มันก็ทำได้ เมื่อเราได้มาปฏิบัติ หลายหลายคนบอกว่าอาตมาบอกว่ามาหาไม่ลองจัดปฏิบัติธรรมสักสามวันดูก็โอ้กระจอก บอกว่าจัดปฏิบัติสามวันเนี่ยนับไปดิกี่ชั่วโมงสามวันยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยสามวันเจ็ดสิบสองชั่วโมง แต่ศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดใหม่นี่มาวันละสองชั่วโมงเจ็ดเดือนแล้ว เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดสองร้อยสิบวัน คูณไปสองชั่วโมงสี่ร้อยกว่าชั่วโมงแล้ว ไม่ต้องปฏิบัติธรรม ทำอย่างนี้ทุกวันไม่เบียดเบียนเวลาญาติโยมไม่เบียดเบียนจตุปัจจัยญาติโยมเมื่อจัดปฏิบัติธรรมขึ้นปุ๊บก็ต้องมีการเรียรายค่าอาหารค่านู่นค่านี่จิปาถะเยอะแยะไปหมดเออเสร็จแล้วก็เสร็จงานสามวันไปก็เลิกลากันไปได้อะไรบ้างก็ไม่รู้บางคนต้องลางานลาการมาบางคนเสียสละเวลาทิ้งบ้านทิ้งช่องมายุ่งยากมากมาย แต่สิ่งที่เราทำตรงนี้นี่ถ้าเกิดว่าเราทำได้ไปตลอดรอดฝั่งหนึ่งปีสองปีสามปีเลยไปมันจะทำให้มันเป็นกิจเพียงกิจวัตร กิจวัตรคือทำทุกวัน รู้เวลาเนี่ยหกโมงครึ่งเนี่ยอาตมาดูหกโมงเนี่ยอาตมาต้องส่งน้ำ เสร็จแล้วสักพักหนึ่งส่งน้ำเสร็จรถพ่อนายกมาพอดีอาตมาก็แต่งตัวเสร็จพอดีก็ลงมาตรงนี้พ่อนายกมาถึงหกโมงครึ่งพร้อมกับญาติโยมคณะแรกทุกวันไม่เบียดเบียนเวลากลางวันโยมก็ไปทำงานตกดึกโยมก็ไปนอนอยู่ที่บ้านถึงเวลาก็ปฏิบัติธรรมได้ทุกๆวันไป เออมันก็จึงทำให้ ไม่เบียดเบียนเวลาไม่เบียดเบียนทรัพย์สินของญาติโยม ค่าไฟเดือนละหกเจ็ดพัน พอเราก็ใส่ตู้บริจาคกันทุกวันพระตลอดรอดฝั่งไปเดือนละห้าพันกว่าหกพันเจ็ดพันแปดพันบางเดือนเก้าพันที่มีการก่อสร้างหนักเราก็ผ่านมาได้โดยที่ญาติโยมทุกคนไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อนจนสายเอ็นขาด ก็คือทำให้โยมทุกคนได้มีความสุขจากการได้มาโอ้ไปวัดดีกว่าไม่มีตังค์ก็ไปได้ได้บุญเยอะด้วยมาทำจิตใจให้สงบบุญเกิดขึ้นกับใครเกิดขึ้นกับอาตมาไหมก็คงจะมีบ้าง ในการแสดงธรรมธรรมเทศนาเทศนาไมบุญสำเร็จด้วยการให้ธรรมะแต่ญาติโยมได้เต็มเต็มบุญที่ญาติโยมเสียสละเวลามาโยมก็ได้บุญ บุญที่ญาติโยมได้ฟังธรรมโยมก็ได้บุญจิตใจโยมมีความสงบร่มเย็นโยมก็มีความสุขโยมมีปัญหาอะไร โยมคิดได้ปลงตกว่าวันหนึ่งเราเกิดขึ้นเป็นธรรมดาย่อมดับไปเป็นธรรมดาตายไปเป็นธรรมดาทรัพย์สินเงินทองตามเราไปไม่ได้สุดท้ายกองไว้ให้ลูกให้หลานทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำไว้แค่สุดท้ายก็คืองานศพบางคนหมดสองสามแสนกองไว้เท่านั้นก็ได้เท่านั้นเสร็จแล้วสิ่งที่ไปตามเราก็คือบุญกุศลที่เราหอบหิ้วไปกับดวงวิญญาณของเรา ร่างร่างกายของเราธาตุน้ำดินน้ำลมไฟทั้งหลายก็ถูกเผา ไปในเมรุไปในเตาเผาไปในกองฟอนสุดท้ายก็มอดไหม้ไปดินก็ไปส่วนดินน้ำก็ไปส่วนน้ำลมก็ไปส่วนลมไฟก็ไปส่วนไฟเมื่อเราพิจารณาได้อย่างนี้ฟังทุกวันเข้ามันก็ต้องเมื่อฟังแล้วย้ำไปวันแรกมันอาจจะยังไม่ทำไม่ได้ยังไม่เชื่อยังฟังฟังมาเจ็ดแปดเดือนเริ่มรู้แล้วโอ้คนเรามันต้องตายจริงๆเราไปเผาเขามามากความตายมันใกล้เข้ามาสู่เราทุกขณะทุกขณะทุกขณะไปเราต้องใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทอันนั้นคือสิ่งที่พวกเราได้ในทุกๆวันเพราะในวันนี้ก็เช่นเดียวกันอาจจะไม่ได้พูดธรรมะอะไรมากมายเพราะพูดไปในช่วงต้นในเรื่องของการขอบคุณภาวนาไปแล้ว ก็ยังต้องอนุโมทนาสาธุในกุศลศรัทธาของบรรดาญาติโยมทั้งหลายที่สู้อุตสาห์มาตลอดเจ็ดเดือนตรงนี้ เจ็ดเดือนกว่าตรงนี้ที่สู้อุตสาห์มาทุกวันฝนตกฟ้าร้องแดดออก ทุกๆวันมามาให้กำลังใจพระคุณเจ้า บางคนก็มานอนอยู่นี่ สี่สาห้าเดือนมาให้กำลังใจมาดูพระคุณเจ้ามาเฝ้าตั้งแต่ยังกางเต็นท์นอนกันอยู่ตั้งแต่กางเต็นท์ทำมุงจนกระทั่งปัจจุบันนี้มีความสะดวกสบายพอสมควร แม้ว่ากุศลใดที่จะเกิดขึ้นกับบรรดาญาติโยมทั้งหลายอาตมามีความสุขอยู่ในที่นี้พระคุณเจ้ามีความสุขอยู่ในที่นี้มีความสะดวกสบายอยู่ในที่นี้ฉันใดขอความสุขความสบายทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นผลสะท้อนย้อนไปสู่บรรดาญาติโยมทั้งหลาย ให้มีความสุขความสบายเช่นเดียวกันกับพระคุณเจ้าที่อยู่อย่างสุขสบายในดินแดนตรงนี้ ให้เป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยหนุนนำบรรดาญาติโยมทั้งหลายพี่น้องชาวบางประโดนบ้านหนองยางบ้านโคกชุมที่มาร่วมกันในวันนี้และตลอดทุกวันที่ผ่านมาให้มีความสุขความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความสุขความเจริญงอกงามไพบูลย์ในหน้าที่การงานมีความสุขความเจริญงอกงามไพบูลย์ในชีวิตการดำรงอยู่ของครอบครัวจงเป็นผู้มีโชคจงเป็นผู้มีลาภจงเป็นผู้มีวาสนายิ่งยิ่งขึ้นไปให้ประกอบด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสุขสมบัติทุกทิพาราติการหากแม้ความปรารถนาของบรรดาญาติโยมทั้งหลายไม่ขัดต่อศีลธรรมและไซก็ความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
นะต่อไปโยมตั้งใจกล่าวคำแผ่เมตตาโดยพร้อมเพรียงกัน สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความเจ็บไข้ลำบากกายลำบากใจเลยจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดขอเดชะตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกันทั้งคนเคยร่วมงานงานทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน มีพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีพระเพลิงพระพายพระแม่โพธิ์ศพพระแม่คงคาตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้รับความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์
ที่ได้รับความสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงได้รับอนุโมทนา กุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญกันแล้วในวันนี้จงทุกคนทุกตนเถิด
สาธุ